ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้นะครับผมหรั่งรอบโลกนะครับยังอยู่ที่ทะเลนะครับแต่ว่าเป็นอีกทะเลแห่งหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ชายหาดนาจอมเทียนนะครับตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับก็ตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูชายหาดทะเลนะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับ ช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับที่ชายหาดนาจอมเทียนนะครับ นี่ฮะชายหาดค่อนข้างสงบนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเช้านะครับอากาศเช้า นักท่องเที่ยวอาจจะยังมาไม่ถึงหรือยังไม่ได้เดินทางมานะครับนี่ครับ ชายหาดค่อนข้างสงบ ในช่วงเช้าๆนะครับ คลื่นตรงนี้ไม่แรงนะครับเหมาะที่จะเล่นน้ำครับเด็กๆก็ สามารถลงเล่นได้นะครับ นี่ฮะ ด้านหน้าของนั้นเราสามารถมองเห็นบางสะเลนะครับ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีและตรงช่องเล็กๆนั่นคือเขาเป็ดนะครับ และถ้ามองไกลๆนะครับสามารถที่จะมองเห็นถึงเกาะคามนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถที่จะข้ามไปเที่ยวที่เกาะคามนะครับไปดำน้ำไปเล่นน้ำนะฮะตรงนั้น นะครับก็มีเขาเป็ดเกาะเป็ดนะครับเกาะคามบางสะเลนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ชายหาดนาจอมเทียนหรือว่าเรียกว่าชายหาด อำเภอหรือในอดีตก็คือชายหาดสมประสงค์นะครับ ค่อนข้างจะเป็นเป็นชายหาดสาธารณะนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะว่าด้านหลังก็จะมีโรงแรมนะครับที่พักต่างๆนะครับโรงแรมมีทั้ง ระดับไฮเอ็นถึงโรงแรมระดับราคาถูกที่พักราคาพอจับต้องได้นะครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ส่วนนี้ครับ ก็จะตอนเช้าๆนะครับนอกจาก มาชมหาดแล้วก็จะมี ประชาชนนะครับมาจ็อกกิ้งหรือมาออกกำลังกายด้วยการออกด้วยการวิ่งนะครับนี่ครับตรงนี้ก็จะนอกจากมีชายหาด สวยแล้วก็ยังมีร้านอาหารชื่อดังนะครับที่หลายคนนิยมมารับประทานก็คือร้านสีนวลร้านปีชาอะไรนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลส่วนชายหาดพัทยานะครับที่มองเห็นก็ไม่ไม่ก็ เดินทางได้ประมาณสัก สิบกิโลนะครับ ก็ นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงนะครับที่สามารถเดินทางไปได้ โดยไม่ใช้เวลามากนักอย่างวัดญาณสังวรเขาชีจันทร์นะครับสวนนงนุช สวนองุ่นซิลเวอร์เลคนะครับหรืออาจจะไปถึงสัตหีบได้เพราะว่าจากตรงนี้ไปสัตหีบก็ไม่ไกลมากนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ถ้าพักตรงนี้ก็เดินตรงนี้เลยครับเพราะว่าชายหาดค่อนข้างสงบนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับเจอเจอโควิดแต่เมื่อเมื่อเมื่อสถานการณ์ค่อนข้างคลี่คลายก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมาท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น ถนนหน้าหาดซึ่งจะมีช่วงนี้ก็จะมี ประชาชนมาจ็อกกิ้งนะครับ ออกกำลังกายท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามนะครับริมทะเลนะครับ นอกจากตรงนี้อาจจะ สำหรับประชาชนที่ไม่ชอบมีเตียงผ้าใบ มีอะไรนะครับก็จะมีโต๊ะหินอ่อนนะครับไว้บริการ นะครับ สามารถที่จะนำอาหารมาปิกนิกกันได้ตรงนี้แต่ว่าจะไม่มีบริการเตียงผ้าใบนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสงบสงบอีกแบบหนึ่งที่หลายคนอาจจะชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับนำอาหารมา รับประทานเองนะครับ ไม่มีเตียงผ้าใบนอนเราจะนอนบนทรายเลยนะครับหาผ้าหาเสื่อมาปูนอนได้เลยนะครับ นะฮะความยาวของชายหาดก็น่าจะประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมตรนะครับ นี่ฮะอีกด้านหนึ่งก็ ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ว่าก็สวยแต่แล้วก็ น่าเดินน่าวิ่งน่าจ็อกกิ้งน่าออกกำลังกายครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเดิน ดูชายหาดเรื่อยๆนะครับหลังจากดูบรรยากาศแวดล้อมไปแล้วนะครับด้านไกลๆก็จะมีประมงชายฝั่งเรือเล็กนะครับออกมาหาปลานะครับ ก็มียังมีเรือท่องเที่ยวนะครับเรือใหญ่ท่องเที่ยว ของ โรงแรมหรือรีสอร์ทนะฮะ นี่ครับคลื่นไม่แรงครับเหมาะเหมาะสำหรับการเล่นน้ำ ครับวันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับก็ยังคงอยู่ที่บรรยากาศทะเลนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ผมอยู่ที่ หาดใหญ่วันก่อนนั้นอยู่ที่เกาะหมู่เกาะลีเป๊ะสตูลนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาที่ ชายหาดนาจอมเทียนหรือชายหาดอำเภอนะครับ ชายหาด หรือที่รู้จักกันดีก็คือ สมัยก่อนก็คือชายหาดสมประสงค์ของคนที่นี่นะครับก็จะรู้จักกันดีนะครับวันนี้นะครับก็จะมีโรงแรม ต่างๆนะครับอย่างที่เห็นเป็นตึกนะครับผุดขึ้นหลายโรงแรมนะครับรองรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเดินทางมาชายหาดนี้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นชายหาดส่วนตัวไม่ใช่นะครับเป็นชายหาดสาธารณะ นะครับแต่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาถึงจุดนี้นะครับเพราะว่าไม่มีเตียงผ้าใบบริการนะครับถ้าเข้ามาก็คือมาเล่นน้ำแล้วก็ เนี่ยครับนอนบนทรายเลย วันนี้ผมก็ตื่นเช้านะครับเพื่อมาชมบรรยากาศใน วันที่อากาศตอนนี้ฝนกำลังโปรยๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับแล้วก็มาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกาย ริมชายหาดนะครับซึ่งไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อสองวันนั้นไปวิ่งออกกำลังกายที่ชายหาดปากบาลาสตูลมาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาวิ่งออกกำลังกาย ที่นาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ นี่ฮะ ตรงนี้ครับก็จะเป็น อ่า เกลียวขึ้นนะครับน้ำก็ ค่อนข้างสะอาดนะครับก็เล่นได้นะครับ นี่ฮะ ก็มีเสียงเกลียวขึ้นกระทบฝั่งก็เป็นเสียงที่เพลิดเพลินอีกแบบหนึ่งนะครับ มองไกลๆก็จะเป็นบางสะเล อย่างที่ผมบอกไปก็คืออ่า เกาะเป็ดเกาะครามนะครับสถานที่ฝึก ทหารเกณฑ์ของกองทัพเรือนะครับ ครับส่วนใครที่ยังไม่มี มีเวลาว่างนะครับยังไม่มีโปรแกรมอยู่ในหัวหรือยังไม่ได้คิดนะครับผมผมว่าตรงนี้ก็เป็น ที่สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับอยู่ไม่ไกล จากกรุงเทพมากนักนะครับยิ่งตอนนี้มีทางมอเตอร์เวย์มาใกล้ๆแล้วนะครับก็เดินทางได้สะดวกนะครับ ตรงนี้ก็ ตรงที่นักท่องเที่ยวนิยมเล่นน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับหาดค่อนข้าง กว้างแต่น้ำไม่ลึกครับเมื่อกี้นี่ถาม ผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อยู่ในซึ่งไปผมไปสอบถามข้อมูลมาเขาบอกว่าตรงนี้ น้ำไม่ลึกนะครับแล้วก็เกลียวคลื่นไม่แรงมากนะครับก็สามารถที่จะพาเด็กพาลูกหลานนะครับมาเล่นได้ตรงนี้ มาอาบน้ำ นะครับ นี่ครับจะมีประชาชนอ ออกกำลังกายนะครับ จ็อกกิ้งตลอดนะครับก็มี เน็ตเล่นวอลเลย์ชายหาดนะครับตรงนี้ ครับตอนนี้ฝนเริ่มแรงเริ่มตก หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับพามาชมชายหาด ซึ่งอาจจะไม่ได้สวยสุดในประเทศไทยนะครับแต่ว่าถ้าจะมาเล่นน้ำผมว่าก็ ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับก็ถือว่าเป็นชายหาดที่น่าสนใจทีเดียว นะฮะหลายคนอาจจะเคยมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะให้เห็นบรรยากาศในช่วงที่เราเจอวิกฤตโควิด ในช่วงที่เราวิกฤตโควิดกำลังเริ่มคลี่คลายนะครับ เริ่มบรรยากาศเริ่มเข้ามาแล้วก็รัฐบาลสนับสนุนให้คน ไทยเที่ยวไทยนะครับ เนื่องจากว่าชาวต่างประเทศนักท่องเที่ยวต่างประเทศยังไม่สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะครับ วันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับ พามาชมชายหาดบ้านอำเภอนะครับตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี